ผ่านมา10 กว่านาทีนะครับเอนโดฟินของทุกคนก็จะหลั่งออกมาวันนี้วันอาทิตย์ที่12 กันยา 63นะครับวันนี้สมาชิกเราก็ค่อนข้างจะเยอะ ผู้พันจากสยามนิเวศนะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับพวกเรา ทุกคนก็ทุ่มเทนะครับ ทุ่มเท เพื่อสุขภาพที่ดี นะให้สนุกสนาน นะครับ กับบรรยากาศที่ดีๆเช่นนี้ นะเราก็มาร่วมกันนะทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะลานหน้าองค์พระสมุทรเจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็คงจะมีความสุขกันหลังจาก เหงื่อไหลไคลย้อยนะครับเอนโดฟินก็จะหลั่งออกมานะทุกคนก็จะมีความปลื้มปิติจริงๆพี่หลังก็หมดแรงจากบาสโลปแล้วก็ยังไหวนะครับ ยังไหว พี่เล็กเรานี่ก็ยังไหวนะครับอ๋อทุกคน เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่เต็มพลัง นะ พกรอยยิ้มมากลางสนามสวัสดีครับพี่ นะเพียงแค่เอารอยยิ้มมาเราก็ไม่รู้จักเหนื่อยแล้วครับ นกวัดใหญ่นะครับก็อุตส่าห์เดินทางมาไกลนะครับมาไกล โอ้ พร้อมเลยครับตอนนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วครับคุณนายเพชรเราก็มาครับวันนี้ สมาชิกเราไม่ใช่น้อยนะครับวันนี้ โอ้โหทีมงานโรงพักบางปรากฏนะครับ โอ้โหนี่ก็ เจ้าเดิมเจ้าเก่าเลยครับจิ๋วแต่แจ๋วครับตัวเล็กแต่แจ๋ว ของดีครับของดีนี่ของดีนะครับ เจ้าแม่บาสโลปนี่เจ้าประจำครับพี่ใหญ่ของเรานะขาประจำนะประจำทั้งซอยประจำทั้งลานนะครับตอนนี้ โอ้โหเพื่อสุขภาพที่ดี นะเราจะไม่หนีกันไปไหนนะครับ โอ้โหนี่สมาชิกใหม่มากับรอยยิ้มนะครับที่พิมพ์ใจนะครับมีความสุขมีความสุขเพียงแต่เราเอาหัวใจมานะครับณลานแห่งนี้เอาแค่ใจนะครับกำลังเรามีเหลือเฟือกันอยู่แล้ว หลังจากเหงื่อไหลไคลย้อยเอนโดฟินเราก็จะหลั่งออกมานะครับ ความสุขเราก็จะเกิดณลานองค์พระสมุทรเจดีย์แห่งนี้นะครับวันนี้ 12 กันยา 63นะครับตรงกับวันเสาร์ก็เลยทำให้สมาชิกของเราค่อนข้างจะหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษ นั้นใครที่รักสุขภาพนะครับเราก็เอามาร่วมกันนะลานแห่งนี้ได้ทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมนะครับ สุขภาพของท่านเป็นหน้าที่ของตัวท่านเองที่จะต้องดูแลนะเพื่อขับเคลื่อน ร่างกายให้มีความกระปรี้กระเป๋าและกล้ามเนื้อได้ ยืดเหยียดนะครับให้เกิดความเคยชิน แล้วก็ จะมีการสร้างภูมิขึ้นมาต้านทานโรคเวชศาสตร์ป้องกันสำคัญกว่าการรักษาเสมอนะครับแล้วพบกันทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์ณลานแห่งนี้สำหรับท่านที่มีลานสุขภาพใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือว่าเดินวิ่ง ท่านถนัดหรือสะดวกในด้านไหนนะครับเราก็ไปร่วมออกกำลังกายนะครับการเข้าสังคมแห่งการออกกำลังกายมันเป็นสังคมที่มีเพื่อนนะครับได้ทั้งเพื่อนที่คอยช่วยเหลือทางกายแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเราได้ระบายความรู้สึกต่างๆมาออกกับ ท่าทางต่างๆในการออกกำลังกาย เราก็ได้รับการผ่อนคลายนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะเมื่อเหงื่อเราไหลเอนโดรฟินเราก็จะหลั่งความสุข ก็จะเกิดขึ้นทั้งร่างกายที่กระปรี้กระเปร่าขึ้น นะหัวใจที่ผ่องใสผ่องแผ้วนะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงถ้าเราหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะไปในที่อโคจรในเวลา 18 นาฬิกาเราก็มาณลานสุขภาพนะครับเป็นสถานที่อันเป็นมงคลกับสุขภาพของท่านอย่างยิ่งนะครับเราจะไม่ไปในที่อโคจรนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นที่โคจรอันเหมาะสมเป็นมงคลกับสุขภาพของท่านเรียนเชิญนะครับ